กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่อีกเป็นมือหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะที่ยายบัวมีความฝันพอเที่ยงได้อยากให้แบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้หูได้เห็นได้ชมน้ำกันเนาะครับผมเนาะเพราะว่าความฝันของแม่บัวนี่ ฝัน คลิปสุดท้ายก่อนหวยออกพอเที่ยงว่าหลายคนหลายท่านแปลถูกอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงไปเบิ่งในคอมเมนต์บางคนก็แปลว่าเป็นแปดสามเนาะที่ว่าผู้บ่าวเก่าถือปืนมา มาหาแม่บัวสามกระบอก บางคนแต่ว่าพอเที่ยงเองแปลเป็นแปดหนึ่งแปดสองพอแปดสามว่ามันออกแล้วพอเที่ยงได้บอกกี่วันจะมานะครับท่านผู้ชมแต่ความเป็นจริงมันก็น่าจะตรงแปดสามเนาะว่าถือปืนมาสามกระบอกเนาะมากินข้าวยอดแม่บัวกับบ้านอีกที่ก็ สามสองห้าก็เข้าทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้แม่บัวมีความฝันฝันต่อวิกต่องวดได้อยากไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องในเบิ่งได้ชมกันไปครับไปฟังเบิ่งกับแม่บัวเบิ่งว่าเพิ่นฝันแนวใดแน่งวดนี้ของเป็นงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฟังชัดๆจากปากแม่บัวพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับแม่บัว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ว่าได้ยินว่าฝันต่องวดคักแท้
ฝันต่องวด ฝันดีแฮง
ฝันดีอยู่แม่นบ่
ฝันดี ฝันว่าได้
ยับกล้องเข้าใกล้กันเนาะ
ฝันว่าเหนื่อยเนื้อได้หยัง
โอ
ฝันว่าไปหาหน่อไม้หน่อมีก็ได้
้
ไปหาหน่อไปทั้งผู้ ไปทั้งผู้ผู้บ้าน ทั้งเก่าบ้านพ่อบ้านแม่พุ่นล่ะ
มันสันเพิง
แม่นมาต้นเผิงเคย
จังหวัดกาฬสินธุ์
แม่นเคยไปหาหน่อไม้ไร่ ไปหาหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่หน่อทอพี่ทอพี่
โอ
เต็มกระตาหนึ่ง
้ ขึ้นไปหาเทพผู้นั่น
แม่น ไปหาทั้งผู้ ไปกับไผดอก ไปกับหมู่ หมู่ที่เพิ่นเสียแล้วนั่นล่ะ หมู่เพิ่นสิหมู่หมู่ที่เสียแล้ว หมู่ที่เสียแล้วนั่นล่ะ ไปนำกัน
โอ้
ไปนำ ไปนำกันสามคน สองสามคนยายศรี ยายย่า ยายย่านี่เลาเสียแล้วเหลือแต่ยายศรียายศรีบ่ทันเสีย ไปนำกันไปหาหน่อไม้
อืม
อันเพิ่นน่ะก็สูบยาคือเก่าหั่นล่ะ สูบยาหม่องหม่องอยู่นั่งสูบยาเฮ็ดโตดโปดอยู่หมู่ฮักหน่อไม้ก็บ่ฮักนำหมู่
น่ะสีมันซะ
แม่นสูบแต่ยา บัดนี้ก็ หักได้เต็มกระตาไม่ว่าได้เต็มตาตาบักใหญ่ทอพี่ พากันหามลงมาแบกลงมา แบกลงมามันมาเห็น เขาสูบป่า เขาสูบสา
สูบสา อืม
สาน่ะมีแต่ขี้ตม ไม่วัวก็ลงไปหาปลา หาปลามีแต่ขี้ตมลมเพียงแอวพี่บัดนี้
อื
มีแต่งูหัวซองสับหลาบอยู่งูป่านั่น
ม งูหลาย
แม่นงูหลาย แล่นขึ้นน้ำก็บ่ทัน บัดนี้ พ่อใหญ่น้อยกับแม่ใหญ่วี จักมาแต่ไส
เอื้อยกับพี่เขย
เออเอื้อยกับพี่เขยเพิ่นว่ามามาเพิ่นว่าขึ้นมาอย่าไปหาเล่นขี้ตมเพิ่นว่าขี้ตมมันแฮ่งหล่มว่าซั่น
อืม
มาเอาเนื้อนี่ข้อยเอาเนื้อแห้งมาให้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเนื้อแห้งเป็นพวงเป็นพวงอยู่พวงคือจั่งแบบบ้านนอกเราเสียบเสียบเสียบ
เสียเป็นต้องเป็นต้องเป็นต้องหอยตากแดด
แม่น แม่นเป็นตองเป็นตองตากแดดเอาใส่ถุงมาถุงบักใหญ่หนึ่งถุงสีขาวน่ะบัดก็เลยดึง
อืม
ดึงอันหญ้าหญ้ามันอยู่ข้างอันข้างอันสาหญ้าคา
อืม อยากค่าอยู่ข้างสา
แม่นดึงขึ้นน่ะนะดึงขึ้นเกิดของโกะขึ้นมามาเอาเนื้อนำเขาบัดนี้พี่เขยเห็นว่างูปลามีสองตัวเพิ่นก็ห้อยห้อยห้อยเพิ่นว่า
หอยคือต้องเนื้อนั่นละ
เออห้อยคือตองเนื้อเพิ่นเลยว่าเอาเอานี่ของแถมเพิ่นว่า
โอ้โหของแถม
โอ๊ย แถมอิหยังมาแถมจั่งซี้ไผสิกินงูปลาเพิ่นว่า
อืม
แม่บัวว่าบ่กินแล้วเพิ่นว่าบัดเด็กน้อยจักแล่นมาแต่ไสยายยายผมขอซะนี่ว่าซั่นผมมักมักนี่ผมสิเอาไปปิ้งกินเพิ่นว่า
เล็กหน่อยว่า
แม่นเด็กน้อยว่า
เล็กหน่อยทางใดล่ะบัดนี้
บ่รู้บ่รู้โตคือกันบ่รู้จักหน้า
บ่บ่ฮู้จักเขา
บ่รู้จักหน้า
อืมแต่หันแลมาขอ
แม่นแล่นมาขอ
ขอเนื้อบ่
อืม
ของู
ของู
โอ้ ของู
แม่นงูปลานั่น
งูที่ลุง
โอ้งูป่า
ที่ลุงน้อยเอาเฮ็ดเป็นตองคือจังเสียบตองเนื้อน่ะนะ
เป็นต่องคือเสียบไม้คือเสียบืเนื้อนี่
อ ม
เอาให้แม่บัว
มันมีสองตัวแม่นบ่ล่ะ
อื
แม่บัวก็เอาเอาให้หมอน่ะไปเอาให้เธอไปสองตัวเลย
ม เอาให้ไปทั้งสองตัว
ให้ทั้งสองแหล้วบ่แนวแม่บัวบ่กินเนาะ
ให้ไปเบิดเลย
แม่นเอาเอาตั้งแต่เนื้อเอาตั้งแต่เนื้อใส่ถุงห้อยศอกใส่อย่างดี
จ้ะ
ห้อยศอกลงมาหน่อไม้ก็แบกเอาบัดนี้
อ๋อ
หน่อไม้ก็แบกลงมาคือกันแบกลงมาแต่ภูพู้นน่ะ
ได้หลายว่าซั่น
ได้หลายเพิ่นว่า
อืม
มามามากินข้าวซะก่อนเราจั่งลงเมือเพิ่นว่าพี่เขยกับเอื้อยว่าเจ้าได้อิหยังล่ะมากินนี่แหล้วหลายอย่างอยู่เพิ่นว่าเอิ้นหมู่มากินเพิ่นว่าก็เอิ้น
เอิ้นซุมน่ะย่าซุมน่ะสีมากินนำกัน
เออ แม่นยายศรียายญานั่นล่ะยายญาเลาเสียแล้วเป็นหมู่เก่าฝันเห็นแต่หมู่เก่าแต่กี้ล่ะ
อืม ฝันเห็นหมู่เก่าอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะว่างวดที่ผ่านมาก็ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าแบกปืนมาสามกระบอกบ้านแม่บัวนี่เพิ่นเป็นอยู่ทางกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมทางกาฬสินธุ์จะมีภูมีภูมีเขาครับบ้านเพิ่นติดกันกับเขาเพิ่นก็เลยไปทำมาไปหาอยากหากินอยู่เทิงบนภูเขาครับบ่ไกลดอกก็ย่างไปประมาณว่าเกือบกิโลนึงนี่ล่ะก็ถึงเขาลูกนั่นพอเที่ยงเคยไปอยู่แต่สมัยตะกี้
หมู่เก่า ทางกาฬสินธุ์ ลงมา บัดนี้ลงมามามาพี้เดะบ้านบ้านยายนั่นล่ะ
มาบ้านยายคือเก่า
บ้านยายคือเก่าบ้านสองชั้นบ้านหลังเก่านั่นล่ะ
โอ้บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่า
บ้าน
ไปกินข้าวอยู่หั้นสามสี่คนห้าหกคน
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดฮือบ้านหลังเก่าบ้านหลังนั้น
สามเก้าบ่หรือเก้าสาม
สามเก้าบ่
สามเก้าหรือเก้าสามนี่ล่ะ
เพราะเที่ยงก็จำบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชม
บ้านเก่ายายนั่นบ่
แม่น
แม่นอยู่กาฬสินธุ์
สามเก้าหรือเก้าสามนี่ล่ะแต่ว่าหั้นจำ
บ่สามเก้ากับเก้าสามนี่แหละเนาะแต่ว่าเป็นเลขสองตัวนี้แต่ว่าจำจำบ่ได้ว่าเป็นสามเก้าหรือว่าเก้าสาม
แม่น แม่นเลขสองตัวนี่ ก็พากันกินข้าวกินจนอิ่ม
อืม
ตำบักหุ่งตำนั่นล่ะ
อืม
ตำบักหุ่งปิ้งไก่นั่นล่ะ ไปกินน่ะเทิงน่ะแม่นสู่กันกิน
สู้กันกิน อืม
กินแล้วก็พากันแตกไผแตกมันไปทางไผทางมัน เมือไผเมือเรือนไผเรือนมันติบาด
ห่วยมุ้ยตัวเลขสมอ
แล้วบ่มีตีเอาเอง
ตีเอาเอง
แม่น
แต่ว่าบ้านเลขที่ย้ายนั่นก็คือสามเก้าเก้าสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น มีแต่เลขในใจนั่นแหล้ว
โอ้แม่บัวมีเลขในใจอยู่แม่นบ่
แม่นมีอยู่เลขในใจ
เอาเอาเอาเลขในใจก่อนก็ได้ก่อนจะใกล้ๆหวยจะออกเดี๋ยวสิถามแม่บัวอีกทีนึงให้แม่บัวฝันแบบชัดเจนก่อนคือยังงวดที่ผ่านมาเห็นบอกโค้งสุดท้ายแม่บัวมาฝันว่าผู้บ่าวแบกปืนมาหาสามกระบอกมาให้ให้แม่บัวสองกระบอกน้องเพิ่นกระบอกนึงแต่ว่าแบกมาสามกระบอกเนาะก็หลายคนหลายท่านอยู่ดอกพอเที่ยงเขาไปเบิ่งในในคอมเมนต์ว่าแปดเป็นแปดสามแต่ว่าแปดสามสามแปดว่าพอเที่ยงว่าเด็กมันออกแล้ววันสิแมนบ่ว่าพอเที่ยงก็แปลให้เป็นแปดสองแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดเนาะแต่ว่างวดนี้
เลขในใจแม่บัวมันมีหนึ่ง โอ้ มีเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้ากับสองห้าแค่นั้นล่ะ
โอ้ที่เขียนไว้นั่นบ่เอายกขึ้นให้ให้
แม่น
เอฟ ซี เห็นเบิ่งแหน่
นี่เลข
เอาเขียนบ้านเลขที่ลงน้ำแน่บ้านเลขที่สามเก้านั่นสามบ่สามเก้าก็เก้าสามมาละเอาเขียนสามเก้าก็ได้ไปแล้วก็ต้องกลับละท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะคิดว่าหลายคนหลายท่านไปแล้วก็ต้องกลับมาพร้อมเป็นเลขสามชุดเนาะ
นี่นี่เลข เลขในใจแม่บัว
โอ้เลขในใจแม่บัวก็คือเจ็ดหนึ่งเก้าสองห้าบ้านเลขที่สามเก้าเก้าสามนี่แหละครับท่านผู้ชมก็สองห้าห้าสองเข้าไปแล้วเขาก็ต้องกลับมานำเนาะนี่เป็นเลขในใจของแม่บัวกับบ้านเลขที่ที่เป็นแม่ของยายบัวเนาะที่เพิ่นอยู่ทั้งกาฬสินธุ์ครับผมเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ถึงว่าเพิ่นฝันได้กลับแต่บ้านเก่า
จั่งใดแม่คือคิดมักเจ็ดหนึ่งเก้ากับสองห้า
เลขในใจว่ามักในใจ
เลขมักในใจ
มักซื่อซื่อนี่
เออ มักซื่อซื่อล่ะมักในใจ
เพราะงวดก่อนพระให้มาหาหนึ่งเก่าวันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งเก่าเนาะ
แม่นมักในใจ
กับสองหา
มักในใจ
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เป็นความฝันของแม่บัวฝันว่าได้สิ่งได้ของได้อยากได้กินแบบอิ่มหนำสำราญกับหมู่กับพวกกับพี่กับน้องสิ่งของก็ได้
สอง สองห้าก็คือมักในใจก็คือบ้านเลขที่เจ้าของสองห้า สามสองห้า
อืมสามสองหานี่ครับมันออกมันตัดืตัดเลนก็ออกสองสามสามสองเนาะก็ได้
อ ม
แม่น
สองสามสามสอง
แม่น
ก็ถือว่า
ก็ ก็เลยว่ามักอีก
ก็แสดงว่างวดเมื่อกี้แม่ได้ทั้ง
ถือทั้งบน
เข้าทั้งบนทั้ง
คือมัก
ทั้งล่างแม่นเพราะฝันว่าได้กินข้าวอยู่บ้านหลังนี้ล่ะบ้านเลขที่สามสองหาคนเต็มหนึ่งและอีกอย่างกับผู้บ่าวเก่าแบกปืนมาสามกระบอกเอามาให้แม่บัวสองกระบอก
ล่างว่าซั้น อืม
แต่ว่าคันคันตามจริงก็แปลง่ายมันก็แปลง่ายอยู่หรอกกับแปดสามสามแปดปืนกับแปดสามก็บอกกับมากก็คือกับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะบอกตามตรง
เลข เลขแม่บัวกับเลขธูปก็เข้าเดะ
เลขทูปงวดนะฮะเนาะที่จุดกับแม่จะแม่อันนั้น
แม่น
แม่ได้ตัวใด
แม่ยานั่งพญานั่น
ย่า ย่าง นางพญาสมเด็จ
ได้เก้าแปดสาม
โอ้เก้าแปดสาม
แมนเพราะว่าใส่นอมันมีใส่นอเด็มเก่าอยู่ใส่เฮ้
นั่นล่ะเล่มเก่า
บางท่านเห็นว่าเอาอยู่ใส่คือบ่เห็นปฏิว่าเนาะมันจะเขียนไว้อยู่มันเลขที่ของแม่บัวเพิ่นอันอันอันของอันนั้นแหมของ
ธูป ธูป
ธูปธูปเสียงไทาย
ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเป็นตัวเลขที่แม่บัวคิดมักนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นความฝันที่ว่าแม่บัวฝันต่องวดของประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า
แม่นแล้วเฮาก็จังค่อยเอาอีกคลิปอีกก่อนให้ยายให้แม่บัวเพิ่นฝันดีๆอีกก่อนเดี๋ยวพอเที่ยงสิเฮ็ดคลิปนำไปเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึง
คันแม่นแม่บัวฝันอีกนะคะก็ต้องมีการติดตามอีกอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเลขธูปนี่เก้าสามแปดมันเก้าแปดสามเนาะมันเก้าสามแปดเนาะ
แม่น
ได้เขียนไว้อยู่ได้บอกอยู่ว่าเป็นเก้าสามแปด
ให้แม่บัวถือให้
ว่าเป็นหยังนี่เป็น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 งวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมแต่งวดนี้ก็ยังแม่บัวบอกไปแล้วครับท่านผู้ชมตัวเลขก็มีแต่ตัวเลขขึ้นมากแต่ว่าท่านใดจะแปลก็ลองแปลเบิ่งครับที่ว่าแม่บัวว่าขึ้นมาจากหนองน้ำมีคนเอาพี่เขยเอาเนื้อให้เนาะเอาเนื้อให้บัดนี้ก็ให้เป็นตองงูอีกสองตองเล็กน้อยได้มาขอไปสิเป็นเลขตัวใดนั่นก็ก็บ่บ่บ่แปลวันซะให้พี่น้องแปลเอาเองแต่ว่าเลขตัวเลขที่แม่บัวขึ้นมาก็คือเจ็ดหนึ่งเก้าสองห้าแล้วก็วันเลขที่สามเก้าเก้าสามลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าใกล้ๆก่อนหวยจ่ออีกเพราะเที่ยงคิดว่าแม่บัวคงจะฝันอีกแน่นอนเนาะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่บัวครับผม
จ้า หวัดดีจ้า
ให้ความฝันดีๆตัวเล็กให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก่อนหวยจะออกเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พระเจ้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า
ขอบคุณค่ะ
channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีกับตัวเลขของแม่บัวที่ให้ของมือนี้เนาะหรือว่าของทุกๆงวดให้มีโชคมีลาภกันสู่ทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า